พร้อมหรือยังพร้อมจะลงหรือยัง ลงข้างล่างทำยังไง ลงข้างล่างหรือเปล่า ทำไมยังไม่ได้กินขนม ดื้อเราอ่ะ ดื้อ อีกทีหนึ่ง ดื้อมาก ค่อยๆเคี้ยว อ้าวไปเอาอะไรลงข้างล่างไปเลย มา เอาอะไรลง เอาหนมลง เอาลงไปให้พี่เกอร์นะอันนี้ไม่ใช่ของพาเพลินนะถือลงไปไว้ให้พี่เกอร์นะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปิดพัดลมก่อน ไปเลย ไปเลยไปเลยค่ะคุณ ฮึม เชิญ เดี๋ยวตามไป ไปแว้นกันมา เร็วๆมาแม่ขึ้นแล้ว มา
แม่ไปแล้วนะ
แม่ไปแล้วนะมาค่ะเพื่อนไปแบนมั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 นเอาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วๆ เร็วๆไม่ไปหรอ เออเร็วๆเอาขนมไปให้พี่เกอร์กันเร็ว
ลุกก่อนเร็วลุกก่อน อึ๊บอึ๊บเออไปขึ้นได้แค่นี้เหรอ ตูดหนักเหรอ ตูดหนักเหรอ
เร็ว เอาไม่ไปหรอจะได้ขึ้นเอารถไปเอาขนมไปให้พี่เกอร์กันเร็ว นี่รถบ้านพี่เกอร์เขาเนี่ย
ไปเร็ว
เร็วเอ้ย
เออ
เอาหาว ไปอ้าวทำไมงั้นน่ะไม่ไปหรอ
ไปแล้วครับ
อ่ะ จะจะเดินไปให้หรอ เร็ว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 
ขึ้นรถขึ้นรถไป
มาเร็ว
ขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ไม่เอาอย่างเดียวจะเอาแต่ขนม
นะ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
อ่ะไปเลี้ยวไปทาง
อุ้มอุ้มเร็วเร็วเร็วอุ้ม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 ขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นเออไปไปไป
อ่ะไปแล้ว อ่ะขึ้นรถอึบอึบ
ไม่ไหววะ ทำไมอ่ะ
ขึ้นไม่เป็นขึ้นได้แค่นี้
ขึ้นไปอีกเปล่า
ขึ้นมาอึบอึบ
ขึ้นมาขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกเร็ว
พื้นที่มันแคบไปไม่ได้
ไปไม่ได้เหรอ
เออ
ฮะเออ
เอออยากจะขึ้นเหรอ
เอาเลยนะ ขึ้นหลังเหรอ
โอ้ย
เกี่ยว
ไปเลย ป้าไปแล้วพ่อเพื่อนเร็ว มาเร็วป้ามาเลยมัวแต่ดมมัวแต่ดมกลิ่นพี่บูบี้เอามาเร็ว
ขึ้นยังไงอ่ะฮะและอะไรเนี่ย อะไร
ขึ้นไม่ได้มันแคบต้องมีคนอุ้ม แล้วจับแฮนด์หน้า